สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 นะครับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะโดยทายผลคู่หลักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะแล้วก็จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีนะครับค่ำคืนนี้เราออกสตาร์ทกันที่อิสตันบูลบาซักเซเฮียเจอกับเอยุบสปอร์นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับบาซักเซเฮียแพ้ให้กับเซลเย่มาถึง1-5 ในฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับก็เสียท่าต่อแทบซอนสปอร์มา0-1นะครับเป็นการแพ้นัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมหลังแบบที่ไม่ชนะใครนะครับ8 นัดซีซั่นนี้เก็บมา 14 คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางซูเปอร์ลีกตุรกีนะครับ ขณะที่เอยุบสปอร์นะครับเกมล่าสุดลงสนามในศึกซูเปอร์ลีกมานะครับเอาชนะเกิสเตเปมา1-0นะครับก็เป็นการชนะนัดที่ 2 ในรอบ 3 เกมหลังครับ 9 นัดเก็บมา 15 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางซูเปอร์ลีกตุรกีนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่บาซักเซเฮียของคากดัสอาธานนะครับวันนี้ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับการจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 นะฮะก็จะมีโมฮัมเหม็ด เซนเกเซอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเลโอดูอาเต้อุเซนูบาเชโรมโอโปกูแล้วก็ลิมานะครับ แดนกลางครับส่งให้เบรัสออสเดเมียนะฮะคุมเกมร่วมกันกับเบอร์คายเอสคานนะครับแล้วก็ดิมิทิสเพลคาร์ดนะฮะโดยที่เกมรุกริมเส้นครับจะส่งให้เดนิสเทอรุชนะครับเดินเกมกับชูอัลฟิเกเรโดครับส่วนความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์นะครับก็จะส่งให้คริสตอฟปิออนเต็กนะครับหัวหอกชาวโปแลนด์นะฮะเจ้าของผลงาน 11 ประตูเป็นตัวทีเด็ดนั่นเองนะครับ ด้านยูสปอร์นะครับซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การคุมทีมของอดีตตำนานตุรกีอย่างอาดาตูรานนะฮะก็วันนี้ขาดผู้เล่นหลักๆ 2 คนนะครับก็คือเลเจฟนายาร์ดนะครับแล้วก็อูมุตเมรัสที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-1-4-1 ครับก็จะมีเบอร์เก้เออร์เซอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเมลี่คาบาซาคาวโรบินยาวซินลุคัสคลาโลแล้วก็เลโอดูบัวนะครับ แดนกลางนะครับจะมีจอห์นโจเชลวี่นะฮะอดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลนะครับรับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวนะฮะโดยที่ตัวเดินเกมก็จะมีเอมเร่อักบาบาเฟเดริกมิสโยแล้วก็ซามูซาสนะครับส่วนตัวความหวังสูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่อาเมดคูตูชูนะฮะเจ้าของผลงาน 4 ประตู 3 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะเป็นมาเมเทียมรับสัมปทานในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ 9 ครั้งนะครับก็เป็นทางด้านของอิสตันบูลบาซักเซเฮียเนี่ยนะฮะที่เก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งนะครับเสมอ 4 แล้วก็เสียท่าให้กับทางด้านของอียุปสปอร์ไป 2 ครั้งนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบาซักเซเฮียผลงานไม่ดีเลยนะครับแพ้มา 3 จาก 4 เกมหลังนะฮะส่งผลต่อเรื่องของความมั่นใจนักเตะอย่างแน่นอนครับด้านเอยุปสปอร์เนี่ยยังมีของนะฮะผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้ครับมีโอกาสที่จะไม่แพ้กลับไปแล้วครับคู่นี้ก็แนะนำให้เชียร์ที่เอยุปสปอร์นะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของประเทศตุรกีเช่นกันนะครับสำหรับการดวลกันระหว่างกาลาตาซารายกับทางด้านของเบซิกตัสนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับกาลาตาซารายลงสนามในเกมยุโรปมานะครับเอาชนะเอฟบอกมา4-3 ในศึกยูโรปาลีกนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับเอาถล่มเอาชนะอันตันยาสปอร์ไป 3-0 ครับเป็นการชนะมา 3 นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับ8 นัด 25 คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับ ขณะที่เบซิกตัสนะครับเกมล่าสุดเอาชนะลียงมา 1-0 ในศึกยูโรปาลีกเช่นกันนะครับส่วนเกมลีกนะฮะเอาชนะคอนยาสปอร์มา 2-0 นะครับ8 นัดเก็บมา 20 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่กาลาตาซารายของโอคานบูรุกกันก่อนนะครับก็ขาดผู้เล่นรายเดียวครับนั่นก็คืออิสมายูยาคอบส์นะฮะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็จะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับมีเฟรนโดมุสเรราครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมครับแนวรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยดาวินซอนซานเชสอับดุลคาเลมบารักซี่แล้วก็คานไอฮานนะครับ แดนกลางครับส่งให้กาเบรียลซาร่านะครับคุมเกมร่วมกันกับลูคัสซอเรล่าครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างจะเป็น บาริซาเปอร์ยิมาร์แล้วก็ยูนุสอักกุนนะครับ โดยที่ตัวทำเกมนะฮะจะเป็นริสเมอร์เทนจอมเก่าเลยครับจะทำเกมสนับสนุนคู่หน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็ มาโรอิกาดีนะครับที่ฤดูกาลนี้ยิงรวมกันไปแล้ว7ประตูกับอีก3แอสซิสต์นั่นเองนะครับ ด้านโจฟานี่ฟานบอครอสนะครับนายใหญ่ของฝั่งเบซิกตัสนะฮะหลักๆก็จะไม่มีแมตต์กูนอกนะครับนายทวารมือหนึ่งที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับเช่นเดียวกับ เอซิปอุยซาวครับที่มีปัญหาสภาพร่างกายเช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะส่งให้เอซินเดสซาโนกูนะครับเฝ้าเสาแทนที่ของแมตต์กูน็อกนะครับโดยที่แนวรับก็ประกอบไปด้วยโยนาสเวนสันกาเบียลเปาลิสตาเฟลิกซ์อูดูโอคายนะครับแล้วก็อาตูมาซูอากูนั่นเองนะครับส่วนแดนกลางครับส่งให้เกสซอนเฟรนันเดสครับคุมเกมร่วมกันกับอัลมุสราตินะฮะแนวรุกนะครับก็มีข่าวดีที่ได้ตัวมิลอตลาชิก้านะฮะหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับจะมาประสานงานกันกับชูอัลมาริโอแล้วก็ราฟานะฮะโดยที่กองหน้านะครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่ชิโร่อิโมบิเล่ครับเจ้าของผลงาน 12 ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี่281 ครั้งด้วยกันนะครับโดยที่เป็นกาลาตาซารายที่เอาชนะไปได้ถึง 106 ครั้งนะครับเสมอกันไป 83 เกมครับแล้วก็เป็นทางด้านของเบชิกตัสที่ชนะไปได้ 92 เกมนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับกาลาตาซารายฟอร์มดุดันตามมาตรฐานเลยนะครับแนวรุกมีชื่อพร้อมลุยทั้งหมดครับทั้งมาโรยกาดีแล้วก็โอซิมเฮนนะฮะแต่ว่าทางด้านเบซิกตัสเนี่ยก็มาด้วยฟอร์มการเล่นที่กำลังเหนียวแน่นมากๆครับแถมมีอาวุธมาสู้แบบนี้ฮะมองว่าไม่น่าแพ้นะฮะก็แนะนำเลยนะครับให้รองไปที่เบชิกตัสครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.75 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเปลี่ยนบรรยากาศไปลุ้นกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรัสเซียกันบ้างนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างครีเรียโซเวตอฟแล้วก็คราสโนดานั่นเองครับ ผลงานล่าสุดนะครับครีเรียนะครับแพ้ให้กับดินาโมมอสโกมาถึง3-6 เลยนะครับซึ่งนั่นคือความปราชัยนัดที่ 2 ในรอบ 3 เกมหลังทุกรายการของพวกเขานะครับผ่าน 12 นัดนะครับเก็บมา 12 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 10 ของตารางพรีเมียร์ลีกรัสเซียนะครับ ขณะที่ทางฝั่งคลาสโนดานะครับเกมล่าสุดนี้แพ้กับพิชนี่มา 1-2 นะครับก็เป็นการโดนยูไซติชนะรวดเอาไว้ที่ 2 นัดนะครับผ่าน 12 นัดเก็บมา 30 คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกรัสเซียนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่คลีเรียกันก่อนนะครับก็ปัญหาเพียบเลยนะครับสำหรับนายใหญ่อีกอร์อิซินคินนะฮะเพราะว่าวันนี้จะไม่มีอามารามาโนวิชนะครับเซอร์เกย์เพสยาคอฟมักซิมวิติวกอฟนะครับที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะนอกจากนี้ครับยังต้องรอเช็คความฟิตของเดนิสยาคูบาโดมินิกโอโรสดิมิทรีชีเชนโกเกรนบีนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายเช่นกันนะฮะ ไม่เพียงเท่านั้นครับพวกเขาจะไม่มีเฟร์นันโดคอนสตานซ่านะฮะมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมเลยครับที่โดนไล่ออกจากสนามในเกมที่แล้วนะฮะวันนี้ก็จะติดโทษแบนตามอัตโนมัติเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็จะมีระบบ 4-3-3 นะฮะอีวานโลมาเยฟครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยนิโคไลลาสคาซอฟโรมันเยฟเกนเยฟ อเล็กซานเดอร์โซดาเตนคอฟแล้วก็โทมัสกาลดาเมสนะฮะแดนกลางครับส่งให้อีวานโอเลนิคอฟนะฮะคุมเกมร่วมกันกับวิกตอร์เมนเดสแล้วก็เซอร์เกย์บับคินนะฮะโดยที่แนวรุกนะครับก็จะมีเบนยามินกาเร่อีวานเซอร์เกเยฟแล้วก็คิริลเพชินินนะครับรับหน้าที่ร่วมกันผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ ส่วนมูรัตมูซาเยฟนะฮะนายใหญ่ของคลาสโนดาวันนี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีสตานิสลาฟอัคคาเซฟนะฮะรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเซอร์เกย์เปตอฟวิตอร์ตอเมนาดีเอโกคอสตาแล้วก็ลูคัสโอลาซานะครับแดนกลางครับส่งให้เควินปีน่านะครับเดินเกมร่วมกันกับอเล็กซานเดอร์เชอร์นิคอฟแล้วก็เอดูอาร์สเปอร์สยานนะฮะโดยที่แนวรุกครับก็จะมีวิกเตอร์ซานะครับเล่นริมเส้นโคลาฟากับบัชชีครับโดยหัวหอกตัวความหวังนะฮะจะอยู่ที่จอห์นกอโรบาเลยครับเจ้าของผลงาน9ประตู4แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 27 ครั้งของคู่นี้นะฮะคลาสโนดาทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้10 ครั้งเสมอ 9 แล้วก็แพ้ไป 7 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับคลาสโนดาเนี่ยนะฮะอาจจะแพ้มาในเกมที่แล้วก็จริงนะครับแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยยังเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับเกมรุกมีของครับแถมเกมรับก็ไม่ได้เสียเยอะเหมือนคีเลียที่โดนยิงไปถึง 9 ประตูใน 3 เกมหลังนะฮะมองว่าทางคลาสโนดาจ่าฝูงเนี่ยนะฮะจะบุกมาชนะได้ชิวๆเลยนะครับก็คู่นี้เชียร์ไปที่คลาสโนดานะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ ขยับไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับค่ำคืนนี้ก็มี 1 คู่นะครับการดวลกันระหว่างมายอร์กากับแอตเลติกบิลเบานะครับ ผลงานล่าสุดนะครับมายอร์กาเอาชนะราโยบาเยกาโนมา1-0นะครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 4 ในรอบ 5 เกมหลังนะครับ10 นัดเก็บมา 17 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับฤดูกาลนี้ออกตัวได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเรอัลมายอร์กานะฮะ ขณะที่แอตเลติกบิลเบานะครับเกมล่าสุดลงสนามในเกมยุโรปมานะครับก็เอาชนะสลาเวียปรากมา1-0ในศึกยูโรปาลีกนะครับส่วนเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถล่มเอาชนะเอสปันยอนไป4-1นะครับเป็นการชนะนัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมหลังนะฮะ10 นัดเก็บมา 17 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 5 ของตารางลาลิก้าสเปนนะฮะก็ 2 ทีมนี้อันดับติดกันเลยนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เรอัลมายอร์กาของจากูบาอาราซาเต้นะครับวันนี้จะไม่มีทาคุมะอาซโนะนะครับแล้วก็อีบันกวยย่านะฮะที่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะก็จะมีโดมินิกเรฟนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยปาโบมาเฟล อันโตนิโอราโย มาตินวาเลียน และก็โทนี่ลาโต้นั่นเองนะฮะ แดนกลางครับส่งให้ซามูคอสตานะครับคุมเกมร่วมกันกับมานูมอลาเนสนะฮะส่วนแดนกลางตัวเดินเกมนะครับก็จะมีโรเบิร์ตนาบาโรนะครับเซจีดาเด แล้วก็ตัวความหวังสูงสุดครับนั่นก็คือดานี่โรดิเกสนะฮะเจ้าของผลงาน 2 ประตู 3 แอสซิสต์ครับส่วนหัวหอกตัวเป้าครับก็จะใช้เป็นเวดัตมูริกีนะครับเจ้าของผลงาน 4 ประตู 1 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยรับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นะครับ ด้านเอเนสโต บาเบเด้นะครับมีปัญหาทีมจุดเดียวนะฮะนั่นก็คือ จะยังไม่มีอูไนซีมอนนะครับนายทวารมือหนึ่งที่เจ็บมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก่อการจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็จะมีจูเลนอากิเลซาบาร่านะครับรับหน้าที่เฝ้าเสาแทนที่ของอูไนซีมอนต่อไปนะครับ แนวรับประกอบไปด้วยออสการ์เดมากอสดานี่บิเบียนไอตอปาเรเดสแล้วก็ยูริเบชิเช่นะครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับใช้เป็นมิเกล ยาวเรกีซ่านะครับคุมเกมร่วมกันกับอินยิโกรูอิสเดกาลาเรตานะฮะส่วนแนวรุกด้านบนครับก็จะมี 2 พี่น้องวิลเลียมส์นะครับทั้งนิโก้แล้วก็อินยากี้รวมไปถึงอเล็กซ์เบเลนเกนะฮะโดยที่ความหวังสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่อินยากี้วิลเลียมส์แหละครับเจ้าของผลงาน 3 ประตู 4 แอสซิสต์นะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าก็ใช้เป็นกอก้ากูรูเซตารับสัมปทานล่าตะข่ายนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 45 ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นบินเบาที่ชนะไป 20 ครั้งครับเสมอ 11 ครั้งแล้วก็แพ้มาโยก้าไป 11 เกมนะฮะ ขณะที่บินเบาเนี่ยนะฮะแพ้แค่นัดเดียวนะครับใน 15 เกมหลังสุดที่ดวลกับมาโยก้านะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยนะฮะซีซั่นนี้เวลาออกนอกบ้านนี่ยังขาดความแน่นอนนะครับต้องมาเยือนมาโยก้าที่กำลังเล่นด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆนะครับดูแล้วมีโอกาสที่จะโดนเช็คบิลได้เลยนะครับคู่นี้ให้ไปที่มาโยก้าครับกับเรทเสมอเสมอนะครับ คู่ต่อมานะครับขยับไปดูกันที่ฟุตบอลลีกวันของประเทศอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแบล็กพูลกับทางด้านของวีแกนแอตเลติกนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับแบล็กพูลโดนปีเตอร์โบโรถล่มมาถึง 5-1 นะครับเป็นการแพ้มา 3 นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครใน 4 เกมหลังนะฮะ 12 นัดเก็บมา 15 คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ 18 ของตารางลีกวันอังกฤษนะครับ ขณะที่วีแกนนะครับเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับแมนส์ฟิลด์มา1-2นะครับเป็นการแพ้มา 2 เกมติดต่อกันนะครับ 12 นัดซีซั่นนี้เก็บมา 13 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 19 ของตารางลีกวันอังกฤษนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่แบล็กพูลของซิฟบูสนะครับก็วันนี้จะไม่มีโดมินิกทอมสันคิริยันคูอาซี่แล้วก็แอนดรูลียอนนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับการจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-4-1-1 ครับจะมีแฮร์รี่ไทเลอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยจอร์แดนลอเรนซ์กาเบียลนะครับโอเดลูกาออฟฟิเย่นะครับโอลิเวอร์คาซี่แล้วก็เจมส์ฮัตแบนนั่นเองนะฮะ ตัวมิดฟิลด์ตัวรับนะครับก็จะใช้เป็น CJ Hamilton นะครับตัวเดินเกมก็จะมีเจคบิสลีย์นะครับร็อบแอปเตอร์ลีอีเวนส์อัลบี้มอร์แกนนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่คายโจเซฟนั่นเองครับเจ้าของผลงาน 6 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านชอมาโลนี่นะครับนายใหญ่ผู้เป็นตำนานของวีแกนนะครับยังไม่มีลุคชัมเบอร์สครับคัลล่าแม็กมานามานรวมไปถึงเยนเซนเวียด้วยนะครับที่มีปัญหาสภาพร่างกายทั้งหมดครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็จะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับก็จะมีแซมทิเคิลครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับประกอบไปด้วยเจมส์คาร์ลเกอร์เจสันเคอร์วิลเอมสันแล้วก็ซีเวนเซสยองนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับครับก็จะเป็นบาบาจีเดอาดิโกนะครับส่วนตัวเดินเกม 4 คนประกอบไปด้วยดิออนแรนคายทีโลแอสการ์ดไทริสฟองซัวแล้วก็ซิลโกอามารีโทมัสนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่โจฮูกิลนะฮะอดีตเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว2ประตูนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับปะทะกันมาทั้งหมดนี่30 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นวีแกนชนะไปได้15 ครั้งครับเสมอกัน3เกมแล้วก็เป็นแบล็กพูลนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้12 เกมนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแบล็กพูลเนี่ยกำลังขาลงอย่างหนักเลยละครับแพ้มา3นัดติดต่อกันแบบที่โดนยิงไปถึง9ประตูนะฮะด้านวีแกนเนี่ยนะฮะผลงานอาจจะไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ครับก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะไม่แพ้กลับไปในเกมนี้นะฮะคู่นี้ก็เลยแนะนำให้เชียร์ไปที่วีแกนดีกว่านะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาลีกของโปรตุเกสนะครับการเจอกันระหว่าง AVS กับทางด้านของ FC ปอร์โตนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับ AVS นี่ลงสนามในเกมฟุตบอลถ้วยมานะครับเอาชนะซาดิแนนส์มา2-0นะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับเสมอกับอาโรกาไป1-1นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะไม่ชนะมา3นัดติดต่อกันในลีกแล้วนะครับ8นัดเก็บมา9คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ12ของตารางพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนะครับ ขณะที่ FC ปอร์โต้นะครับเกมล่าสุดลงสนามในเกมฟุตบอลทั่วยุโรปยูโรปาลีกมานะครับก็เอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มา2-0นะครับส่วนเกมฟุตบอลถ้วยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาชนะซินเตนเซ่มา 3-0 นะฮะส่วนเกมลีกครับเอาชนะบราก้ามา 2-1 ครับ8นัด21คะแนนครับรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่วิตอร์กัมเปโลสนะฮะนายใหญ่ของ AVS นะครับวันนี้จะไม่มีบัพติสลูนะฮะเนเน่ลูคัสเปียซอนเอริกเบกาแล้วก็ยาอีมีน่านั่นเองนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับ 4-3-3 นะฮะก็จะมีกิโยโมโอชัวนะครับนายทวารจอมเก่าชาวเม็กซิโกนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเฟร์นันโดคอนเซกาคริสเตียนเดวินิช จอร์จเตเชล่าแล้วก็กีกี้นะครับแดนกลาง3นายครับประกอบไปด้วยหลุยส์ซิวาเยาเมเกราแล้วก็กุสตาโวอาซันเซานั่นเองครับ ส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมี บาสโกโลเปสนะครับเล่นริมเส้นโคลฟากับจอห์นแมคาโดนะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่เซลุยส์นั่นเองนะครับ ด้านผู้มาเยือนนะครับอย่าง FC ปอร์โตของวิตอร์บูโน่นะครับวันนี้จะไม่มีไซดูซานูซี่แล้วก็ฟรานนาบาโรที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีดิโอโก้คอสตานะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยชูอัลมาริโอติอาโกจาโลเนเวนเปเรสและก็ฟรานซิสโกมูรานะครับ แดนกลางครับส่งให้อลันวาเลล่าครับคุมเกมร่วมกันกับนิโก้กอนซาเลสนะฮะส่วนแนวรุกครับก็จะมีเปเป้เล่นริมเส้นโกลฟากับกาเลโน่นะฮะโดยที่เพลย์เมเกอร์ก็จะเป็นฟาบิโอเวร่านะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะเป็นซามูโอมโรดิออนนะฮะเจ้าของผลงาน8ประตูในฤดูกาลปัจจุบันรับหน้าที่ผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับไม่เคยดวลกันมาก่อนหน้านี้นะฮะก็ขอฟันธงกันไปเลยนะครับว่า AVH เนี่ยนะครับผลงานเหนียวแน่นใช้ได้เลยนะครับในระยะหลังมานี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องเจอกับ FC ปอร์โตที่อาวุธหนักเต็มทีมนะครับเกรดนักเตะก็เหนือกว่าพอสมควรด้วยครับมองว่าปอร์โตจะชนะได้ไม่ยากเลยนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ FC ปอร์โตนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.25 นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับขอพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นี่มาถึงรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับ ก็เป็นการเจอกันระหว่าง Seattle Sounders ครับกับทางด้านของ Houston Dynamo นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับ Seattle Sounders เสมอกับ Portland Timbers มา1-1นะครับก็เป็นการหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่3นัดติดต่อกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่แพ้ใครมาตลอด7เกมหลังสุด เช่นกันนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ4ของตารางฝั่งตะวันตกนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าจบฤดูกาลปกตินะครับที่อันดับ4ของตารางฝั่งตะวันตกของเมเจอร์ลีกนั่นเองนะครับ ขณะที่ฮุสตันไดนาโมนะครับเกมล่าสุดเอาชนะ LA Galaxy มา 2-1 นะครับก็ชนะมา3จาก5เกมหลังเลยนะครับ34นัดมี54คะแนนครับจบอันดับ5ของฝั่งตะวันออกใน ฤดูกาลปกตินะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ไบรอันชเมสเซอร์นะครับก็มีปัญหาทีมเลยครับเพราะว่าโอเบดวากาสนะฮะก็ติดโทษแบนนะครับนอกจากนี้จะยังไม่มีโคดี้เบเกอร์นะครับแล้วก็จอร์จอาเตนซิโอด้วยครับที่เจ็บทั้ง2คนเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีเซฟานฟรายครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับประกอบไปด้วยคริสเตียนโรราน เยมาโกเมสแจ็คสันราเกนนะครับแล้วก็นูฮูโตโลนะครับแดนกลางครับส่งให้ชัวเปาโลครับคุมเกมร่วมกันกับอเล็กซ์โรดานนะฮะโดยที่แนวรุกครับก็จะมีเปโดเดลาเบกานะครับประสานงานทำเกมกับอัลเบิร์ตรุสนักแล้วก็พอลรอดร็อกนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดเนี่ยนะฮะก็จะฝากไว้ที่จอร์แดนมอริสครับเจ้าของผลงาน 13 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านเบนจามินโอเซนนะครับนายใหญ่ของฝั่งฮุสตันไดนาโมครับวันนี้ก็จะไม่มีลอเรนซ์เอนนาลีนะครับเนลซอนคีนินโยนะฮะแล้วก็แบรดสมิธครับที่เจ็บทั้งหมดเลยนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมี สตีฟคลาร์กนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ 4 นายประกอบไปด้วยกิฟฟินดอร์ซีเอริกสเวียเชนโกมิคาเอลแล้วก็ฟรังโกเอสโกบานะครับส่วนแดนกลางครับส่งให้อาเธอร์คุมเกมร่วมกันกับเอ็กตอร์เอเรรานะครับแนวรุกด้านบนครับก็จะมีอาเดลเบโตการาสกิยานะครับอามีนบาซี่แล้วก็อิบราฮิมอาริยูนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการพลิกสกอร์เอาไว้ที่เอเซเกลปอนเซ่นะฮะเจ้าของผลงาน 5 ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ 35 ครั้งนะครับ ก็เป็นซาวเดอร์สที่ทำได้ดีกว่านะครับจากการชนะไปได้ 19 นัดครับเสมอกัน 9 เกมแล้วก็เสียท่าให้กับทางด้านหัวฮุสตันไดนาโมไป 7 ครั้งนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับซีแอตเทิลซาวเดอร์สเนี่ยนะฮะเวลาเฝ้าได้เล่นที่ลังเนี่ยนะครับต้องถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับด้านฮุสตันมีปัญหากับการออกนอกบ้านอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะว่าแพ้มา 2 นัดติดต่อกันแบบนี้นะครับมองว่าซาวเดอร์สที่แข็งแกร่งยามที่เล่นในบ้านเนี่ยนะฮะจะสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุดครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ซีแอตเทิลซาวเดอร์สเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่เอยุบสปอร์นะครับเบซิกตัสคราสโนดามายอร์กาวีแกนปอโตแล้วก็ซีแอตเทิลซาวเดอร์สนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลของเรานะครับโดยทายผลคู่หลักของเรานะฮะทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะแล้วก็จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทายถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ